เหลือคูณสิบสี่อุ้ยมือสามโอ้โห คูณเยอะแล้วเนี่ย อุ้ยแล้วอุ้ยอุ้ยเฮ้ยคูณสิบเจ็ดโอ้โหสองพันเจ็ด เอาละครับผมก็ต้องกราบสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะผมวันนี้เรามาอยู่กันในเกม สงกรานต์สาดน้ำอ้าวสาดน้ำสงกรานต์นะผมมา วันนี้เรามาทุนหนึ่งหนึ่งพันเลยนะผม นะ เรามาทุนหนึ่งพันกันเลยนะผมวันนี้เราไปดูตารางการจัดกันนิดนึง นะครับผมว่าเป็นยังไงนะผมเมื่อผมเคยเล่นมาแล้วนะครับผมแต่เดี๋ยวจะเล่นให้ดูอีกรอบนึงนะผมเนื่องจากมันเป็นเกมใหม่แล้วก็กำลังเข้าอยู่ในเทศกาลของสงกรานต์ด้วยนะครับผมเออ ตารางการจัดจะเป็นประมาณนี้นะครับผม scatter สามตัว มีคูณนะผมตัวคูณจะอยู่ตรงนี้นะถ้าได้แถวสามแถวเนี้ยตัวคูณก็จะเพิ่มขึ้นนะครับผมเอามาประมาณนี้เลยไป นี่ตัวคูณมาเห็นเปล่า เล่นแล้วได้ผู้ชายมาอู้คูณสองหนึ่งพันอู้ย หวานจ้อย อู้แล้วคูณหกอู้หวานจ้อย แล้วคูณเก้าอืมหกสิบเจ็ด โอ้โหเป็นไงเป็นไงเป็นไงทุกคน โอ้โห แล้วบอกเลยสงกรานต์ปีนี้เดือดแน่นอนทุกคน เดือดกันอย่างแน่นอนนะผม เนื่องจากโอ้โหไม่ได้เล่นตั้งหลายปีเนาะช่วงโควิดช่วงอะไรเนาะติดโควงติดโควิดกันไม่ได้เล่นกันเลย แล้วผมแล้วเข้า scatter เลยไหมไม่เข้าครับผมโอ้โห ตั้งแต่มีโควิดมานี่คือแบบว่าโอ้โหอยู่บ้านแบบหง่อยๆเลยนะฮะ นี่เข้าไปดิร้อยห้าสิบ ไม่ได้สงกรานต์นี่สามปีมั้งโอ้โหรู้สึกว่าตัวเองแก่ลงเลยอะแบบ แก่จัดแต่ทำไมไม่ออกเลย เออออกหน่อยแล้วป่ะ เออออกหน่อยป่ะออกหน่อยป่ะ ออกหน่อยป่ะสี่ร้อยเค อุ้ย แล้วคูณสิบเอ็ด สองพันสองร้อยแล้วได้ผู้ชายมาอีกอูตัวใจเยอะแล้วคูณสิบห้า อู้เจ็ดพันห้า โอ้โห
สุดยอด
สุดยอดดิ
สุดๆไปเลย
สุดๆไปเลย ไปครับผม อุ้ยฝั่งนี้ตัวคูณเยอะด้วยนะอุ้ยผู้หญิงมาโอ้โหแล้วคูณหกหมื่นสองตัวผู้หญิงก็จ่ายเยอะเหมือนกันนะทำไปเล่นไป ทำไปเล่นไปทำไปเล่นไปแล้วผม ว่าไม่ได้นะเกมนี้ว่าไม่ได้เลย
สุดๆไปเลย
สุดๆไปเลยแล้วผมว่าไม่ได้นะเกมนี้ว่าไม่ได้เลย นะฮะ ไปครับผม อืมค่าจ่ายไม่ค่อยมาเลยเว้ยไปสิบที โอ้โหพอสิบทีปุ๊บแป้งไหลไม่ค่อยออกเลยวะ เออ โอเคเข้า scatter เลย หมุนสิบสองหมุนฟรีสิบสองทีโอเคน่าจะพอแล้วถ้าเข้า scatter ถ้าเข้าอย่างนี้นะฮะผม เดี๋ยวเราเทโบกันไปเลย เฮ้ย แลกคูณห้าเข้าไป แต่คูณแปดเข้าไป ไม่โผล่ไม่โผล่ โผล่หน่อยสิ เออโผล่หน่อยไหมคูณสิบเข้าไปโอเคพันเก้าหน้าผู้หญิงลงมาเยอะๆหน่อยโอ้โห เหลือคูณสิบสี่อุ้ยมือสามหู คูณเยอะแล้วเนี่ย อุ้ยแล้วอุ้ยอุ้ยเฮ้ยคูณสิบเจ็ดโอ้โหสองพันเจ็ด โอ้โห โอ้โห สุดๆไปเลย โอเคหมดเป็นที่เรียบร้อยแล้วผมอุ้ย ฟีเข้า feature ที่ดีนะเออเข้า feature นี่ดีนะ พอเลยครับผม ก็สำหรับใครที่เข้ามาดูคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมแล้วเอาไว้เจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ see you goodbye ครับผม